เนี่ยนะครับนวดไปเรื่อยๆเลยนวดไปเรื่อยๆ
แนวหนึ่ง
คือแนวหนึ่งเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยมันจะวางขวางอย่างนี้นะ เนี่ยที่เราวางขวางอย่างนี้นะครับ นี่คือแนวหนึ่งให้ชิดกระดูกแล้วขวางนี้ก็คือแนวหนึ่ง นะ
อ๋อ
ตอนนี้ อาจารย์ก็เลย ทางปฏิบัติอาจารย์ก็คือเอาหนึ่งกับสองคู่กันเลยเพราะแนวสองมันอยู่แนวนี้นะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับแนวหนึ่งแนวสองใกล้ๆกัน แนวสองคือแนวที่กระดูกไอ้กล้ามเนื้อที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยแนวสองที่คนปวดกันเยอะปวดหลังกันเยอะเนี่ย ถ้าคนตรงนี้แข็งมากก็ปวดมากนอนแข็งมากนอนไม่หลับแล้วบางทีนอนหงายนอนไม่ได้เลยเพราะตรงนี้มันแข็งนูนขึ้นมา
หนึ่ง สอง
อันนี้ก็คือกดแนวสองตรงนี้เนี่ยแนวสองนะครับ
เมื่อนอน นอนล่างมันจะโล่ง
แต่ถ้าเราจะเอาแนวหนึ่งเราก็พยายามชิดเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็เป็นทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับถ้าเราคว่ำนี้เรา ในตำราไม่มีแต่ในทางปฏิบัติอาจารย์ใช้ทำคือหนึ่งกับสองนะครับ เนี่ยมันได้ทั้งหนึ่งทั้งสองนะ ประหยัดเวลาเรา
โอเค
ทีนี้เรา
กี่ step อาจารย์ขึ้นลงหรือว่าแล้วแต่
จะทวนได้ แล้วแต่มากถ้าเป็นปวดน้อยก็3เที่ยว ปวดมากก็5เที่ยว นี่นะครับเห็นไหมนะครับเนี่ย
อืม
อันนี้ตึงเห็นไหมเนี่ย เส้นสองเนี่ย
ไม่ตึงเหรอ
ถ้าเด้ง
อันนี้เส้นสองแนวหลังเส้นสองเนี่ยมันจะตึงมาก
ตึงเหรอตึงตัวเองไม่ใช่เก่งเออก็ว่าอยู่
ตึงนะถ้ามัน เด้งเด้งเนี้ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเนี่ย
อ่า
ตึงเยอะนะครับ ตึงเยอะ ถ้าเราจะกดตามแนวของตำราเลยอ่ะมันจะต้องวางขวางนี่เนี่ย
ใช่
นี่แรกนะเส้น เอามาเสียเวลาอาจารย์เลยใช้หนึ่งกับสองคู่กัน นะครับ
ได้พอดี ใช่ไหม
กดพร้อมกันไปเลยทีเดียวไปเลยนะครับ
ตรงนี้พอดี จริงๆน่าไปนวดทิ้งดู
นะ
ไม่มีที่นั่งเลยทุกวัน ไม่มีที่ดู
อันนี้หนึ่งกับสอง
ช่วยกระเทิบไปเนี่ยติดเนี่ย
ติดหมดเลยอ่ะ
ให้เขากระเทิบขึ้นไปนะ
กดไปเลยดิดูดิ ขึ้นไปสามแล้วก็ลงไปรอบหนึ่งเป็นสี่ไปเลยใช่ไหมครับ เราจะกดถึงตรงนี้
นี่ไงตำรามาแล้วพอดีเลย372หนังสือชมพู
ตรงนี้ เห็นไหม
มีหมดครบทุกอย่างมีทุกอย่างแล้วอืม
มีหมดทุกอย่างเออ ว่าพูดแล้วก็มองคน ดูก่อนดิ
เห็นไหม อันนี้เรากดคู่เลยนะหนึ่งกับสองนะครับ
เออ อืม อันนี้คือแก้จุดปวดหลังนะคะ
แต่ แก้ปวดหลังก็คือแนวนี้เหมือนกันเนี่ยถ้าเราจะ
อืม
นวดแยกส่วนใหญ่คนจะปวดแนวสองมากกว่า
ใช่ใช่
อืม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นบ้าง มา
ถ้าแนวหนึ่งที่เจอก็คือจะเป็นพวกกระดูกทับเส้นนะ
ไม่เห็น
อ๋อ
พวกกระดูกทับเส้น อันดับแรก
ใครเห็นใครเห็น
ดูตามกระดานนะมันจะนวดแนวหลังหนึ่งสองนะ
ค่ะค่ะ
ต่อไปแล้วเราจะนวดเกลียวข้างนะครับเกลียวข้างเหยียดขาตรงมา
เหยียดข้าง
ให้ตรงนะครับเราลองดูนี่นะ ตัวต้องหันหน้ามาทางนี้
นั่งมาทางนี้
เนี่ยในนี้เราก็นวดเกลียวข้างแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเกลียวข้างนะ
เหยียดข้าง อ๋อ
ตึงไหม ครับเราไม่ได้กดแรงหรอก คือท่าทางถ้าเราถูกเราทำถูกต้องเห็นไหม
เอว ตรงนี้เหรอ
อาจารย์กดขึ้นไปหรือ
อ๋อ
ถ้าเราทำถูก
ว่ากดลงตรง
แค่ตรงนี้ใช่ไหม
ต้องเนี่ย ก็เบาๆมันก็ตึงแหละมันก็ไปแล้ว
แล้ว
อ๋อ
เห็นไหม
อืมอ๋อเกลียวข้าง
เห็นไหม
เหยียดตรงเกลียวข้าง
แต่ทีนี้คือสะโพกเนี่ยคือดูสะโพกมันจะโค้งนี่นะ โค้งนิดแล้วก็เว้า
อืม
ไม่โค้งหรอ
มานี้ เห็นไหม
อืม
เวลานวดต้องนวดเกี่ยวข้างนี้
ถ้าเกิดเรานอนมันจะโค้งไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็จะนั่งตามแนวโค้งพอดี
อืม
ใช่ไหมการนวดเนี่ย อยู่แนวโค้งจริงๆจะยืดหยุ่น
วิใครนวดเราว่าให้ไปเลย
นะ
อืม
ตึงไหม ตึง เนี่ยไม่ได้กดแรงนะ อันนี้เรา
นวดเว้นถึงตรงไหนคะอาจารย์
แค่ใช้ตัวเราเนี่ย
เรียก
นั่งคุกเข่าลอยขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยได้แล้วนะ
อาจารย์รับไว้ เออ
นะ
ไป2 ชั่วโมง600พอดี
ตึงไหม
เบาๆ
เนี่ยตึง
เส้นเนี้ยตึงเยอะ
กลัวเนาะปวดขึ้นมา
มันเกาะอยู่กับกระดูก
นะ
ไปโทษโทษ
เกรงใจอาจารย์ติ๊บ1,000พอดีอาจารย์
อาจารย์คะนวดมาถึงตรงนี้
อ้าว
ติ๊บ
สุดตรงไหนคะสุดตรงไหน
แนว
นานๆอาจารย์จะนวดสักทีหนึ่ง
ตรงนี้เลย
กระดูกอะค่ะ
นี่
อ๋อหัว
เรา
มันติด
ตรงนี้
ดูหัวอันนี้เขาเรียกว่าหัว
ใจมานวดที่หลังให้ฟรี
อ๋อ
ตะคาก
อ๋อ
หัวตะคาด
เริ่มจากหัวตะคากถึงแค่เนี้ยเนี่ย
อืม อืม
หัว
อืม
เห็นไหมแค่เบาๆเท่านั้นเอง
อืมอืมอืมหัวตะขาบ
เนี่ย
ตรงมุม
เบานี่ลึกก็
ตอนนี้
พอดีใช่ไหม
เออ
อาจารย์
อาจารย์
เออมุมมุม
นวดคนหนึ่งสองคนนิ้วโป้งเพราะว่านะนวดเริ่มคนที่สี่คนที่ห้าเริ่มถอยแล้วเห็นไหม
ถอย
อ๋อ
เอาศอก
เนี่ย
อ๋อศอก
เราลงแค่เบาๆนะไม่ต้องไปเก่งเลย
จับตรงนี้
เบาๆเลย
จับตรงนี้ให้
หัว
ตรงนี้ประคอง
เขา
ตะขาบเหรอคะ
ประคองตัวเราไว้
หัวตึง
นี่หัวตะคากนี่ไง
หัวตะขาบไอ้ที่มุม
รู้จักไหม
กระดูกมุมพอดีใช่ไหมอาจารย์
มันจะเป็นกระดูกตรงนี้ไง
กระดูกมุมพอดี
กระดูกมุม
เราคำตัวเองนี่
นี่เนี่ยทุกคนก็มี
ขออนุญาตอาจารย์ ใช่ใช่กระดูกมุม
เราเปรียบ เทียบตรงนี้แล้วก็ลองเลื่อนมาตรงนี้ตรงนี้มันจะว่างเห็นไหมเห็นไหม
ใช่จ้ะ
ตรงนี้
กู
เรา
ตึงนะ
เล่นเห็นแต่
ตรงนี้อ่ะ
ลงมาหน่อยหนึ่งจะว่าง
มือ
หนูจับตัวเอง
เราลองคุณอ่ะ
นี่ว่าง
ไม่เห็นเราถอดเลย
ในหัวตะกร้า
นี่ไง
<laughs> ไม่เห็นหรอก
เนี่ยตรงหัว
นี่ตรงนี้
ไม่ถอด
ไม่เห็นก็เปิด
บุ๋ม
เลย
ดูดิฮะตรงนี้เหรอ
เนี่ยข้างหน้าโอ้ เออนั่นน่ะใครดูโดนด้วย
เงาะ
โอ้พี่งง
เนี่ยตึงนะ
ไม่รู้เลยใคร
มัน ไม่เห็นไหม เบาๆบางทีเรา
เบาไหมเธอ
โอ้เนี่ยอาจารย์เบาแล้วเนี่ย
อาจารย์เขาใช้ทำเนี่ย เบาไม่ได้แรงหรอก
กด
ไอ้ใต้หัวตะคาบนี่มันคืออวัยวะส่วนไหนอะ
ได้เนี่ยแก้ปวดหลังนี่ก็ดีนะ
มดลูกอะ
ฮะ
ถ้าใต้หัวตะขาบลงไปมันเป็นอวัยวะอะไร
นวดเกี่ยวข้างให้จำไว้เลยนะ
เห็นไหม แต่หัวตะข้างนี่เห
เนี่ย
เฮ้ย
จำไว้ดิ
รอกระเพาะอุจจาระนี่เพาะอุจจาระไอ้
พอกดเอง พอกดตัวเองมีความรู้สึกว่า
ใต้ข้างนี้
ตาย
ลมในท้องปั่นป่วนอีกแล้ว
อ๋อ
ออกก่อนเดี๋ยวต้องไปวัด
เนี่ยมีสองอย่างอาจารย์
อุจจาระ
เราไป
เป็น
ร้องเลย
ทำ
โรคจิตพอกด
เห็นไหม
เราแรกเนี่ยชอบมีลมปั่นป่วน
เสร็จแล้วเนี่ย
มีครั้งที่สองเดี๋ยวตดอีก
เราดู กดจุดเท้าสะเอวนะครับ
จุดเท้าสะเอว
สังเกตดูเราดูซี่โครงนี่นะซี่โครงจากล่างสุดนะมันก็จะตรงมานี่เลย ถ้าเราจริงเราจะวัดอยู่ประมาณสัก3 นิ้ว
เอวคอด
3 นิ้ว
ใช่ไหมน่าจะตรงเอวคอดพอดี
หรื อเราจะ ไอ้ตรงเนี้ยแตะหัวตะคากปุ๊บเราทับสะเอว นี่ก็คือจุดทับสะเอวเวลาเราอย่างเงี้ย
เนี่ยเอวคอดพอดี
นะครับ
เอวคอดพอดี
จุดเท้าสะเอวนิ้วชี้เราอยู่ที่หัวตะคาก นิ้วโป้งมันก็จะอยู่ตรงนี้พอดี
อ่า
จานเนลสัน
เป๊ะ
ไม่สั้นนะ
นายยันเท้าเอวให้ดูหน่อย
เป๊ะ
อะไรนะ
เท้าสะเอว
นี่ เวลาเท้าเอวนี่เห็นไหม
อืมกดมือเดียวเหรอคะอาจารย์
นี่ เราต้องใช้สองมือเดี๋ยวพวกเรามันจะมือแข็งมือเดียวเลย แข็งไม่ไหวเน้นๆไหม
อาจารย์
ตึงไหม
ตึงตึงถึง
อ๋อ
อุ้ยแม่เอ้ยตก
ก้นกบอะค่ะ
ตึงก้นกบเลยมาที่นี่มายันนี้
โทษ ทรงพลังนะดูนะเรา
นะครับ ตอนนี้ลองงอนี้
แล้วก็รู้เลย
ตึงไหม อันไหนตึงกว่า
ตึงถึงประมาณนี้
ตรงนั้นนะ จุดนี้มันเราแก้ปวดหลังแล้วก็แก้พวกขาชา
ข้างนี้แล้วก็หาข้างนี้
เราจะกดเงี้ย3 ครั้งครั้งละ10 วินาทีนะ
สามครั้งครั้งละ10
ครับ
วินาที
อันเนี้ย เนี่ยแค่3ท่านี้ก็หายปวดแล้วแต่ทีนี้เราจะมาดูไอ้ท่ากายบริหารเนี่ย คือถ้าเราไปเจอคน เนื้อแข็งเป๊ก ตัวลำบึกไม่ไหวนะ
อืม
เราก็ลงช่วยเลยเห็นไหมช่วยนะ ตั้งนะครับเนี่ยก็ค่อยยืดไป เห็นไหม
ตั้งเข่า
เนี่ยแค่เบาๆนะครับลงเบาๆเราอย่าไปกด
ตั้งเข่าดันแขน ดันไหล่ เข่าค้ำตูด
จน
อะไรก็หลุด
เท้า
ไหล่หลุดซี่โครงหักไม่ได้นะเอาแค่ตึงมือแล้วเราค้างไว้นะครับแล้วเดี๋ยว
อืม
ตะแคงตะแคง
มันจะ หายปวดหลังไปเองนะครับไม่ต้องไปกดโอ้โหเอาเป็นเอาตายนะครับ
ตะแคงไว้ตะแคงไว้ตะแคงไว้ เอา
ถ้
เข่าตั้งตูดเอาเข่าดันตูดดันลงนี้ลงนี้ลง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 
าต่อไปนะครับมาดู
ข้างไหน
เออ แล้วเอานี่มานี่มา
ให้ลงตัวนี้นะครับลงตัวนี้
มา
อืม
เจ๊ตะแคงไว้เออ
นะครับ เรา
ค่อย
แค่วางเฉยๆนะอย่างเงี้ย
แล้วก็มือเท้าไว้แล้วก็ค่อยค่อยดันบ่า
ทำอาจารย์
ถ้าเรานวด
ใช้เข่า
7 คน8 คน10คนเราก็นวดได้แต่ถ้าเรา
อ่ะ อันเจ๊เอานี่ไม่ต้องกดข้างบน
ทำท่าไม่ถูก
เอานี่ยันที่ตูด
นวด 3-4 คนทุกวันทุกวัน
จับผ้า
เราจะปวดหลังเอง
ยันที่ตูดแล้วก็ผลักหัวไหล่
ไม่ต้องใช้
ผลักหัวไหล่ง่ายมา
อาจารย์นี้เหรอคะ
อะไรมาก
ถูกไหม
ใช่
เนี้ยเหรอ
เข่าสูงไปไหมตา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
หรือมืออย่างนี้เหรอคะ
มือก็ต้องจับตูดไว้อ่าอันนี้
ยืดก่อน
เข้าอยู่
ได้มาแล้วจับขามา
ช่วงตรงเอวใช่ไหมคะเนี่ยช่วง
ใช่ไหม
เข่าอยู่เอว
นี่เรา อันนี้เราเสริมนะเสริมในนั้นไม่มีใช่ป่ะ
เข่าอยู่เอว เข่าอยู่เอวเข่าอยู่เอว เข่าขวาอยู่เอว
ท่านี้ดีมากเลย
เข่าขวาอยู่เอว
มัน
เข่าที่
ใช่
มีภาพนิ่งไหมบางคนถ่ายภาพนิ่ง
อยู่เอว เข่าขวาเจ๊อยู่เอว
แบบ
เออ
อย่างนี้ป่ะคะเนี่ย
เห็นไหม
ขาตรง
อันนี้เรา
ขาตรงเจ๊ขาตรง
แต่เรากันอย่าไม่ต้องไปกดตรงกระดูกนะตรงกล้ามเนื้อเอวเสร็จแล้วเราก็จับยืดมันเนี่ยยืดไอ้
แอนไป
กล้ามเนื้อตรงนี้นะครับกล้ามเนื้อตรงนี้
เออนั่นแหละขาตรงนั้นนะเออเจ๊
มัน จะคลายตัวเร็ว เราไม่ต้องไปกดเอาเป็นตายเราแค่จับยืดพอมันตึงมือแล้วเราค้างไว้เฉยๆ
มันตึงไหม
เหมือนเรา
ไม่ตึงหรอก ถ้าไม่ตึงพี่ต้องตั้งเข่าตรง
แบกข้าวสารอย่างมุดอะ 5 โลเนี่ย
เออ ใช่ไหมแต่ในขาสวยอันนี้ไม่สวยแล้ว
แบกได้นะ แต่ลองเดินไปสัก100 เมตร200 เมตรสิเริ่มหนักแล้ว มันทำนองเดียวกันเนี่ยเราทำค้างไว้นานๆสักพักหนึ่ง
ใช่ไหม ตึงใช่ไหมเจ๊
เดี๋ยวมันก็จะยืดนะครับ
เออเพราะนั้นพี่ก็ต้องตั้งเข่าเนี่ยเข่าสูงมันถึงได้นั่น
เห็นไหมครับ แค่นี้มันก็
หนูพูดทฤษฎีได้ปฏิบัติไม่ได้
ไปแล้ว
แค่นี้ก็หายปวดหลังแล้วสมมุติว่าปวดข้างนี้เราทำข้างนี้แต่ถ้าปวดสองข้างก็เราก็ต้องพลิกทำอีกข้างหนึ่ง
แน่ อะไรวะ แทงก้อน มันจะแทงก้อน
เข้าใจนะครับเข้าใจ
มาเข้ามาเข้าเจ๊มาเข้านี่
อันนี้เรา
เข่าขึ้นเข่าขึ้น
เพราะว่ามันมี
ขาเจ๊ติดไปก่อน
ปัญหาปวดช่วงหลัง ช่วงหลังช่วงล่างช่วงสะโพก
แล้วมาที่เขา
เราจะต้องใช้จุดนี้มาช่วย อันนี้มันเป็นเสริมเท่านั้นเอง
กดค้างไว้เจ๊กดค้างไว้ เหยียบเหยียบเหยียบ
มา
เหยียบเหยียบเท้าเหยียบเท้าเอากดข้างหนึ่งเหยียบไว้
เริ่มร้องแล้วเห็นไหมเริ่มร้องแล้ว
ถ้าหนุมานล่ะ
กดข้างหนึ่งเหยียบไว้
อันนี้เราจะแก้พวกที่ขามันโก่ง
สวยสวย ขาเจ๊ไปตรงนั้นขาเจ๊ตรง
ขามันโกง
ขามันโก่ง
เออสวยแล้วสวย
ดีไหม
2 3 4 5 6 7 8 9 10
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆนอนมีความสุขหัวเราะ
ถ่ายรูปตายแล้ว
นี่ก็ได้เลย
อ้าวเดี๋ยวเราลองทำกันดูนะ
มาถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวถ่ายเลย
โอเคนะ
เจ๊กูตายแล้ว ไม่มีเสียงตอบรับจ้ะ
ถ้า ต่อนี้ ต่อในกรณี